สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะไปนครนายกครับโอ้ข้างหน้า แรงไม่มีตก แซงไม่ได้เลยอันนี้ แรงจริง เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น วัวตาลาย จะไปทำ CSR ที่นครนายกวัดบึงไม้ ครับผมก็มาถึงแล้ว
รีวิวเลยสวนต้นไม้อะ
อ่าต้นใหม่วะ นี่ต้นงาม
โอ้ย
ขากลับเอาอีกต้นหนึ่ง จะถึงบ้านพี่จอแล้วครับ นี่ แซงไม่ได้สักที ปันหอบเอา ใส่กดในตรัส
พี่จอด
อ่าแซงครับ เดี๋ยวนี่ โอ้พี่จอด สี่โล โอ้วิวสวยอ่ะ เดี๋ยวอัพลง YouTube เปียต้นไม้เพียบเลย นี่ต้นงามอู้อะ
เซลล์เก่งเนี่ยแข่งกันหลายประเด็นเนาะ เจ้าของแต่ละสวนเนี่ยหาลูกค้าจังไงวะ ถ่ายลูกค้ามาหาแข่งกัน
พันไม้ไม้
ลงเฟซลงยังไงเหรอเนี่ย
ไม้มีเพจ
ช่อง อ่า
เฮ็ดเพจ ผมก็เฮ็ดเพจอยู่ เอท็อป จะมีเพจ คนตามหลายเงื่อนเขา
ฮะ
เงื่อนเขาแล้ว
ไอ้
ท็อปอะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพจซื่อๆเนี่ยเฮ็ดแบบเฮ็ดทั่วไปเอา
นั่นน่ะมันเฮ็ดหยัง ขายหยัง
ประมาณเกมบ่ประมาณเกมอย่างนี้ครับแบบแบบ
เจ้ นั่นน่ะเป็นหมื่นเลยแหละ
ก็
ก็จะได้เงินแล้วตัวนี้
เห็นได้ละมั้งเงินเขาละสามพันสี่พันจังละแค่เพจซื่อๆ
ไม่รู้
แม็กนี่ก็เงินเขาละมั้งรอ
นั่นดิ
รอ confirm ครับแม็กนี่ผ่านไปแล้ว
อ้าว
ว่าสิ
เฮ็ดหยังขายน้ำอ้อยบ่
สิได้ลาออกแม็กนั่นเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรแบบว่าถ่ายถ่ายรูปถ่ายนั่นนี่ อ๋อเดี๋ยวนี้วะอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ครับ
เดี๋ยวดี เดี๋ยวดียูทูบกันแน่เว้ย
สำนักสงฆ์ครับ ทรัพย์สวนพลู ไม่รู้ตรงไหนอะตามไปก่อน เจ้าถิ่นเขาพานำแรงจริงๆอ๋อ
สวนสวยๆทั้งนั้นเลยเว้ย
นี่ไงตรงหักศ
แม่งน่าอยู่ชิบหาย
หักศอกนี่น่าจะเป็นบ้านบ้านพี่จอร์ด ใช่หรือเปล่า โอ้แถวนี้งามครับต้นไม้
อากาศดีบรรยากาศดี
ที่ก็สวย นี่ต้นนี้ก็จริงเลย
ร่มรื่น
ต้นยังวะเนี่ยโอ้เป็นต้นใหญ่สามหมื่นขึ้น สัญญาณเพียบครับเสาโทรศัพท์ก็มี ถึงหรือยัง ยังไม่ถึง
ก็อ่าง
นี่อยู่เลือกเถอะวะ ครับ ยังไม่ถึงครับ โอ้หลงหรือเปล่า หลงหรือเปล่าพาไปมั่วหรือเปล่า
วัดสว่างบุญ
ป่าสว่างบุญ ต้นไม้เพียบนี่
เราไม่เคยเห็นเนี่ยเพลินดีเว้ย
เออเพิ่นดีผมยุ่งมากเลยต้นไม้ต้นงาม
โอ้ยดูป่าดูสวนเนี่ยจะจิ้มตูดจิ้มช้อนเนี่ย
เพีย เขียนได้ใจพันเดียวพอ ตัว โอ้บรรยากาศดี นี่ครับใกล้ถึงแล้ว เมื่อไหร่จะถึง นี่มั่ง นี่ไงหักศอกนี่ไงบ้านพี่จอร์ด นี่ครับหลังใหม่ๆนี่ไม่ใช่ครับ เลี้ยวซ้ายแน่นอน รถเพิ่นบ่เนี่ย ตัวเมีย ใช่ล่ะ เลย <laughs> เลย
เลยบาดเจ็บของ
บ้านเลยบ้านตัวเองโอ้พี่จอร์ดโอ้ตาย โอ้ไม่ผ่านเลยมันมันมันคือล่มปากอ่าวอ่ะประมาณว่าล่มปากอ่าว เสียเสียเสีย โอ้ จะตามเข้าไปอ่ะหลงบ้านตัวเองอ่ะโอ้ยผิดขาด โอ้ยมาสิแบะแบะแมคโครมาแบะอยู่นี่ดีกว่าแมคโครก็มี
อืม โอ้แมคโคร
แมคโคร
วันนี้แมคโครน้อย
โอ้แมคโครหน่อย ว่าสิแม่แมคโครอยู่แถวไอ้สระบุรีบุรีแบะเอ้ยแบะนี่ดีกว่า โอ้คนน่ะถ้าเป็น
โอ้นี่บ่บ่บ่ประดานเพิ่นเลย
หมาด เป็นหมาดหลงบ้านเจ้าของโอ้คือเอง โอ้
โอ้
จะลงบ้านเจ้าของวะ ลงบ้านเจ้าของวะโอ้ อ๋อ นึกว่าลงบ้านเจ้าของ <laughs> โอเคครับถึงบ้านพี่จอแล้วนี่ ฮาเลม เล็กๆฮาเลมเล็กๆโอ้ย
เนี่ยฟังนี่ว่าแม่นกับพี่จอดบดเนี่ยน่าจะแม่น
นี่ก็ นี่ก็เป็น
เสียจอด
เส้นทางอีกเส้นหนึ่งนี่ครับบ้านพี่จอร์ดโอ้โห ประมาณสี่ร้อยไร่ครับ
องุ่นเอ้ยทุเรียนมาเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น ละมุดวะ ละมุดลำไยทุเรียนอ่ะโอ้
ทุเรียนนะมั้ง จอด
รวยโพดพี่จอด นี่ก็ของเราเนี่ยโอ้
มีมิตรภาพไทยลาวด้วยเว้ย
โอ้เนี่ยประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยไร่ครับใครอย่างไรเป็นผัวกับมาเอาเลือดเรา
มิตรภาพไทยลาวอย่างนี้ที่ดีเหรอ พัวน้อยวะ
ผัวน้อย <laughs> นี่ก็สวนผมหมดได้นี่ซ้ายขวานี่
อ่าตัว
จักแมนแมนโมโหบอกไปก่อน สี่ร้อยไร่ โอ้ไปเห็นงานเฮียงเนาะคือเวลาออกมันแล้วเหรอ
ผมมันลาออกแม่ง
<laughs> อ่า
โอ้มันพร้อมที่ออกแต่เฮาเออดิ ออกก็อดตาย
สงสัยว่าไม่เห็นเอาครับเขาหรือเปล่าวะพี่จอดวะ
งานอดิเรกเหรอ
อ๋อ โอ้อีหลีนี่ เป็นของเรา เออพูดนะ งานอีเหล็กอีดีป่ะ โอ้ยตาย มาเห็นงานเห็นยัง กูละ
ทำไมกันเต็มอยู่
อันนี้ก็ที่เพิ่นบ่ไอ้คนเซามาครับ
เสียจอ
โอ้ยตาย
ได้คือว่าไปไปทุเรียน เอ้ไปเขาที่สอน
บ้านท้ายสวนรีสอร์ทเนี่ย
จอดพี่บดีว่ายังไงแดดที่ไรเลย
รีสอร์ทเพิ่น รีสอร์ทเพิ่น
จอดพี่ดีกว่าวะ
โอ้พิษโมเมนต์สี่ร้อยไร่ ประมาณห้าร้อยไร่
พี่ดีกว่าวะ
นี่เลย นี่มีต้นไผ่เนี่ยครับ ต้นไผ่ โอเคครับถึงรีสอร์ทแล้ว
เอ้า ไอ้ปอนขึ้นแค่นี้นี่ว่าอยู่กับยุ้ย
แมนแมน แมน
ไอ้ยุ้ยมันไงแม็กวะ
อยู่กับแม่ครับ โอเคครับถึงแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ มาถึงแล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณห้าร้อยไร่ของพี่จอร์ดนี่
เนี่ยเห็นไหมมันเข้าไม่ได้มันก็เข้าทางบ้านพี่
โอ้ยยังเลย ไปเบิร์นยางเหรียญซื้อวะ ไปเบิร์นยางเหรียญซื้อ
บอกไหมไปพูด
<laughs> อยู่ โอ้อยู่นี่เขาท่านแล้วมันจะทะลุกำแพงไปเลย
นี่สาวครับอ้อมเด่นๆยังมาหอดก่อน
มาถึงเก้าโมงสิบหกครับ ออกมากี่โมงนะเจ็ดโมงนิดๆอู้น้ำใสแห้งวะ
โทรศัพท์ผู้พี่ขึ้นมา ผู้พี่ขึ้นมา
<laughs>
นี่ ยังไงลักลักยังก็มองไหน
อ่า
ที่เขากางเต้นก็ยังไง
บ่ บ่จักคือ
จังลานลักนี่อย่างสักอย่างเนี่ย
เก่งลานลัด
ใส่สัญญาณ
โอ้งามขนาด
ยังพูดถึงเฮ็ดดีเนาะอบตเขาอ่ะ
แม่นครับ
ที่จอดทุกที่หายเลยว่ะ
อาด เจ๋งอีดีอ่ะ
ไม่ต้องมีทีมีทำเลแบบนี้เหรอนะ
เสีย
เฮ็ดดี
เออ ตกใส่หินด้วยเวยตกใส่หินด้วย
ผ่านแล้วนะหัก
นี่ครับบ้านพี่จอร์จนครนายก หรือสระบุรีนะ อันนี้ยี่ไสครับ
แก่งคอย
แก่งคอย
ใช่ไหม เสียจอดเอามาก่อนก็ได้เดี๋ยวลงตรงไหนก่อน
เสียจอร์จ นี่ครับ
เฮ้ย ปอนเอานึกว่าปอน โอ้ข้าวเหนียวสิบบาทเลย ไปห้องน้ำพี่จอด
หิวแห้งมาเลย
นี่นะครับ หยอดเหรียญหายดิ
นึกว่าปวดเหี่ยวปวดฉี่บ่แม่นหิวแห้งมาซั่นเปล่ามา
ก็ไปเยี่ยวในน้ำบ่จัง
เบิดคอลีนหลายบ่อันน้ำ
กินแล้ว
ฮะ
เบิดคอลีนหลายบ่คือใส่คอลีนบ่เรื่องไหน
งานว่าแล้วพี่หมาย
น้ำสีเขียวอ่ะ
โอ้พี่จอดแต่ก่อน
สงสัยเขาเติมคอลีนข้างบนนะ
มาเขาทอดมาอย่างดี ความเรื่องแบบอยากไม่แบ่งกัน
โอ้ยตาย
เร็วนี่ว่ะพี่พี่เขาเส้นไหนวะ พี่เดินพาไปเส้นไหน มาเส้นไหน
ไป
ตรงเลย
เลี้ยวซ้ายตรง ที่ตรงด่านสองพี่คูณมาทางไหนเว้ย
มีด่านเดียวออกเดียวแล้วก็
ออกอ่ะ
ก็ที่เดียวกันเลยอย่างนั้นอ่ะ
นายกนครนายกรังสิตอะไรเนี่ยออกซ้ายไปเพื่อแล้วก็วน
ก็ไหนว่าเลยไป บางปี
เออ
ก็ออกตรงอะไรนะมหาลัยพระอะ
ตอนนั้นมันเลยอันนั้นมันเลย
โง่เลยมันสุดสายแล้ว
บางน้อยบางน้อย
อันนั้นมันเลย
มันออกนู่นไปแล้ว
บางอิน
มหาลัยพระมหาลัยพระ
บางน้อยไปแล้ว
เข้าหินกองบางน้อย
ตามกวนมาดีตามกวนมาดีเอาหายไปใส่วะ
อะไรปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
จุด จุดจุดจุดโน่นโน่น
เอ้ย
เดินห้าเดินห้า
นี่นี่ใสๆเนี่ยใสๆเนี่ย
เอ๊ะ
เนี่ยเนี่ยมาเอานี่
มีมีเหรียญอะไรปลอมๆหยอดได้บ้างปะ
นี่ครับคนคนปวดขี้เป็นอย่างนี้ครับนี่นี่
โอ้โหไม่ยืมหน่อย
ตายเนี่ยเดี๋ยวเป็นอย่างนี้
สั่นทั้งหมดเลย
โอ้ยสั่นไปหมดแล้ว
ไม่ใช่เหรียญบาทนะเหรียญห้านะ
เฮ้ยกางเกงถอดดีๆนะเว้ย โอ้ยิ่งใส่ฟิตมายิ่งถอดยากเนี่ย
ไม่เป็น
วิ่งวิ่งมีขี้ครับไอ้ครับ แม็ก ปวดขี้มา โอ้ยมีหยอดด้วย เอาแล้วเปิดไม่เป็นอีก
เอาพี่ลาบ่ครับ
เอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ฮะ
พี่ลามาแท้เว้ย นัวมันโม่
เอามาจริงป่ะ
บ้านมันเนาะ
โอ้
นัวมันติดตัวซื้อ
พี่กีระก็มาครับ
นี่เดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ปวดขี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
เออ
ว่าแล้วตรงมาตรงบ้านฮะ
นี่กระบีก็มากระบีมากี่คน
มี
สอง
ล้มนาล้มนา
พีพีมาด้วยน่าสามคน
เออ
มียันด้วยสามคน
ลอยลอยหลังเลยบอกพี่จอน ไม่ถึง
เก้าสิบเก้า บอกเลยเก้า
ไปเลื่อนนี่ครับ
สวัสดีครับ
ไปเดไปเดพี่
เอาสวัสดีครับคุณเดย์ก็มา พี่เน พี่เจริญ พี่พีใครมาเนี่ย ยัน
เดินมาเหรอ เปล่า
ตายัน เดี๋ยวกินข้าวก่อน
นี่ปิดนี่ไง
หมูทอด
กินข้าวครับ
อร่อยมาก
ไม่ไม่
ไปเข้าห้องน้ำมาเนี่ยเนี่ยไปเข้าห้องน้ำมา
เขาต้องสืบคูณมานะ เขาต้องสืบคูณมาหกหนึ่งแมนยู
ปวดขี้จัด
หกหนึ่งแมนยู
คนหน้าเหมือน
เป็น
เจ็ดสองลิเวอร์พูล
ไอ้
อารมณ์ดีโอ้ย
ที่มาให้เลือก ไอ้วันนั้นอะ
ว่าแล้วทำไมไปรับปลาจากบ้านเลยแม่งมาเมื่อไหร่
ตก เต่า
ขนาดเอาแก้วที่มันเฉะ มึงพี่เนมึงก็เล่นอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ยังไม่รู้ตัว
อย่าไปคุยมันพี่ มันไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้
โทรไปเลย
ตอนแรกเขาจะมานี้ถูกแล้ว
เฮ้ยของผมมันสิบตัว